เราให้เป็นปริศนาเนาะงวดนี้เนาะ
แม่นเราให้มาแบบนี้ แต่ว่าเรียกอันที่ว่าเราเขียนให้เราบ่ให้เขียนให้เป็นตัวเลข แต่ว่ารออีกก่อนว่าเราจะเขียนให้มือใด เราเขียนให้มาเป็นตัวคือจังหวัดว่าหันกับใครอยู่
ครับ งวดบางหันเราว่าจังใดก็แม่เราว่าอยากได้หยังก่อน
ว่าเราอยากได้อันหมอลำนั่นล่ะจังว่าโทรมาแรงสิโทรไปถามลูกว่า เมื่อคืนมันก็โทรย้ำมาอยู่ดอกลูกสาวนั่นเพราะว่า เราไปหาลูกเราอยู่กรุงเทพ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
เราว่าหมอมันดำ
ครับ
มันไม่มีผู้ล้างให้กูว่าท่านจมทั้งจมทั้งล้างทั้งนั่งคัดหมอ
ครับ
ค่ะ
เอาเจ้าบ่ล้างผู้ใดสิล้างให้เจ้าเจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าก็ต้องล้างเจ้าก็ต้องเฮ็ด ก็เลยว่าจังซี่ บอกเรา เอาเลิกนั่งขัดถู ถูปีนไปปีนมาอยู่หั่นล่ะปีนหมอย่านมันบ่สะอาดสะอาดเราเป็นคนมักสะอาดเนาะ
ครับ
พ่อใหญ่เรา
พ่อใหญ่คือไผแม่ไก่
พ่อใหญ่คือแฟนเก่านั่นล่ะ
โอ้แฟนเก่าผู้เพิ่นให้63มันบ่
แม่น
บุ้ย เพิ่นมาให้ต่องวดเลยบ่
ให้ต้องงวดแต่ว่า
เอาเราฝันต่อ
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็บ่ทันได้มั่นใจก็จะบ่อยากปล่อย
จ้าแม่
แม่นก็เลยบ่อยากปล่อยให้พี่ให้น้องหามันบ่ทันได้มั่นใจ
ครับ
คันมื้อใดมั่นใจก็เมื่อเรามาเขียนให้พุ่นละโตเลข จังสิออกมาปล่อย
ครับ
แม่นเมื่อเราเขียนตัวเลขออกตัวเลขให้คืองวดบางหันเราเขียนให้
ครับ
เขียนเป็นเลขกันสามไทยให้นั่นล่ะ
เอาแม่เมื่อคืนพ่อใหญ่มาทำอะไรนะ
พ่อใหญ่หมอโอ้ยพ่อใหญ่หมอ
ไม่ใช่ว่า
พ่อใหญ่มาให้ล้างหม้อเราล้างหม้อเราว่าหม้อเราดำเราเลือกสะกดใบลวดนี่มาถู
ครับ
เรานั่งถูอยู่เนี่ยทั้งถูทั้งจมทั้งถูทั้งจมว่าหมอใหม่ว่าหมอบ่งามหมอจังซั่นจังซี่เอา
เอาหม้อมาด้วยเหรอครับ
คันเจ้าบ่อน ขัดผู้ใดสิมาขัดให้เจ้าเจ้าเฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวเลยวางสิท่านก็ซื้อมาให้เราไปจังบ่เอาท่าน ไปมันก็ใส่พื้นดำซั่นแล้วนั่งขัดทั้งขัดทั้งจม จมหลายก็เลยหายหัวเอา หายแล้วเราก็เลยหันหลังให้ เราเครียดก็เลยหันหลังให้
ครับ
ก็เลย หมายเลขปุ่นหมายเลขหมอกับเบอร์
ยกขึ้นแม่ยก เนี่ยหมอใบนี้บ่หมอล่าง
หมอแบบนี้ล่ะหมอใบล่างนี่
ว้า
29บ้านเลขที่51
หันให้เบิ่งเทื่อละกล้องแม่
เออเอาหันให้เบิ่งเทีละทาง
หาเบิ่งสุกคนเด้อ แคปหน้าจอไว้นะแม่เนาะ เลขอีหยังนี่แม่
เลขอันหมายเลขหมอ
ค่ะ
หมายเลขหมอเบอร์29เบอร์ใหญ่เบอร์ล่าสุดของเรา
ครับ
แต่ว่าอีกที่เพิ่นว่าว่าหันเว้ามาให้โทรศัพท์เพิ่นว่า เอาแม่ นี่แม่นอัน 920สิพะนะ เพิ่นว่า
หมอมันม่นบ่
แม่นเพิ่นว่ามัน920บ่แม่ซั่นมันเรียก2992 90บอกพะนะ
ครับ
จักแล้วซั่นดอกตีเอาโลดเด้อว่าซั่นดอกเลยบอกเพิ่นตีเอา
เราให้เป็นปริศนาเนาะงวดนี้เนาะ
แม่นเราให้มาแบบนี้ แต่ว่าเรียกอันที่ว่าเราเขียนให้เราบ่ให้เขียนให้เป็นตัวเลข แต่ว่ารออีกก่อนว่าเราจะเขียนให้มือใด เราเขียนให้มาเป็นตัวคือจังหวัดว่าหันกับใครอยู่
ครับ งวดบางหันเราว่าจังใดก็แม่เราว่าอยากได้หยังก่อน
ว่าเราอยากได้อันหมอลำนั่นล่ะจังว่าโทรมาแรงสิโทรไปถามลูกว่า เมื่อคืนมันก็โทรย้ำมาอยู่ดอกลูกสาวนั่นเพราะว่า เราไปหาลูกเราอยู่กรุงเทพ มันโทรมาบอกทุกแม่ฟัง
หมอลำ
พ่อมาหาหล่ะ
หมอลำคือมอเตอร์ไซค์
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งหมอลำนี่ล่ะเราอยากได้ให้ลูกเรามอเตอร์ไซค์ก็ซื้อระวังว่าคันละหมื่นกว่านี่ล่ะ
ครับ
พ่อขี่ได้ซ้ำของพรอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ครับ
เอาแม่กาย
โอ้พ่อไปเข้าฝันลูกอีกบ่เดี๋ยวนี้
ไปเข้าฝันลูกไปบอกลูกว่าบ่ให้ลูกซื้อรถ
ค่ะ
แล้วให้แม่มึงจัดการเลี้ยงว่าท่านแม่มึงสัญญากับกูตัวว่าสิซื้อปะนะ
โอ้ลูกนี่ห้ามซื้อ
บ่ให้เขาซื้อว่าลูกบ่มีรู้มีกินแล้วบ่อยากให้เขาซื้อ
อืม
นั่นล่ะเราไปเข้าฝันเขาแล้วเขาโทรมาบอกแต่เช้า
ปาดคนลุกเลยพี่น้อง
ๆไปขี่แต่ก่อนเราก็แบกลูกเราไปลงน้ำเนาะน้ำเพียงข้อเราก็แบกลูกเราขี่ข้อลงกลางดังเฉยเนาะ
ค่ะ
ครับ
น้ำได้หลายน่ะ เราเห็ดสารพัดเฮ็ดน่ะ
เรามีลูกจะคนแม่ไก่
ลูกเราสองคนอีหนึ่งอยู่ขอนแก่นอยู่น้ำคลองอยู่เพื่อน้ำคลอง
เดี๋ยวนี้คันแม่นซื้อรถสิซื้อให้ผู้ใด
สิซื้อให้อีน้อยอีอยู่กรุงเทพ
ที่อยู่กรุงเทพผู้อยู่กรุงเทพ
แม่น
ครับเอา ก็คงจะได้ซื้อสมใจเนาะนอกนั้นก็แล้วแต่แม่กายจะไปใส่ตามอัธยาศัยเด้อ
จ้า
นะครับ อ้าวโชคมันงวดต่อไปก็ค่อยจังว่ากันอีกทีนึง
ต่อไปก็จะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ตัวเลขแม่กายให้ตัวใดก่อน
โอ้เรียกแม่ไก่เห็นนี่เอาไม้เลขม29นี่ล่ะ
29เลยติเอาช่วยอีกได้แม่
2992แล้วครับบ้านเลขที่เรา15 51
โอ้
นั่นล่ะบ้านเลขที่แล้วว่าเพิ่นโทรมาถามเลขเล่าก็เลยบอกเพิ่นมาซื้อเลขเล่า
ใส่ก้นหมอน้ำ
คนบ่ มันก็ตั้ง
เขียนใส่ก้นหมอเลยเลขได้บ่
ตั้งขวา
เขียนใส่หนีเลยเนาะ
เอาเขียนตัว
เขียน15ไว้ข้างล่างก็ได้ หรือจะใส่ข้างบนก็ได้ นี่นะครับ
บ้านเลขที่เราอยู่บ้านเลขที่51
ครับ
พ่อใหญ่น่ะเราล่างอยู่เราตอดออกไปล่างในครัวพุ่นตอดออกไปทางพุ่น
ครับ
ตอดออกไปหมองเราอาบน้ำพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เราไปล่าง
ไปล่างหมอแล้วจมมาจังได
แม่เราไปล่างหมอเราจุ่มว่ามันสกปรกว่ามันบ่ว่ามันดำ
ครับ
ดำตัวเจ้าของบ่ขัดบ่เปลี่ยนบ่ขัดมันซั่นเราไปหาให้เรา
เอาไหม
ครับ
เราเลยเสียดหันหลังใส่เลยหันหลังให้
อืม
เสียด
บาดแดงจึงครึ่งพี่น้องเลยบาด แดงจึงครึ่งเลย เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
ที่ทางกันนั่นเพิ่นก็โทรมาถามว่าเลขเล่าชื่อตัวใดแม่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยว่าเอา2992กับ15 51ได้ลองเบิ่งหามันเข้าว่าซั่น
มือใดแม่
มื้อนี้ล่ะว่าบอกเขาซื้อมื้อนี้ล่ะว่าเลขเล่าออกมื้อนี้เห็นบ่
ค่ะ
แงนหม้อสักหน่อยได้ไหม
เห็นหม้อเห็นหม้อเออ
แงน
บ่แม่นเอ็นเอ็นเอ็นให้มันเห็นเอ้ยเอาตอนนี้ละถูกต้องแล้ว
นี่นะครับผมถูกต้องแล้ว
เออให้มันล่มตื้มจ้า
เปล่าแห้ง
บ่ได้เอาคืนเด้อ
เปล่าน้ำสองเก้า
ตัวเลขงามอยู่เด้อ29
ตัวเลขงามเขาเจ้าเพิ่นผู้อันก็ว่างาม
แม่หันหม้อไป
นี่มัน092บ่แม่เพราะว่ามัน092บ่แม่ว่าซั่น FC เขาว่าเขาโทรมาพิมพ์คอมเมนต์บอกอยู่ในรถ
ค่ะ
มัน092บ่แม่ว่าซั่นเอามากับพากันจัดตัวซั่นเนาะจับลอตเตอรี่รถตัวซั่นเนาะ จับลอตเตอรี่ไว้หามันแม่น
ท่านผู้ชม
ว่าโทรย้ำแล้วย้ำอยู่
เอาอันนี้
กอดหมอให้จักบาทเนี่ยกอดหมอให้จักบาทเนี่ย
กอดหม้อ
ว่าเรา
ไปแคปแคปแคป
ยางน้ำหมอแอดมินยางน้ำหมอ
ยางน้ำหมอแล้ว
หมอใบนี้บ่พี่น้อง ให้พี่น้องบ่แม่แม่บ่ไม่ดี
แม่นหมอใบนี้ละแล้วคัดนั่งหมอแบบนี้ละ
โอ้แบบนี้เลยดิแม่
แม่นหมอแบบเบอร์เดียวกันนี่ละรุ่นนี้ละ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมออีหยัง
หมอเลดนี่ละ
ฮะ
หมอแกงหมอเลด
บ่แม่นหมอเงินแสนเงินล้าน
เออโอ้ยแม่นอยู่บ่
ตัวใดละแม่เงินแสนน่ะนะเบอร์ใดนั่นน่ะ
เบอร์
เบอร์ใดนั่นน่ะ
29
29 51
เออ51 29
บ่เห็นเลขแม่บ่เห็นเลขเอ็นจักหน่อยเอ้ยกอดไว้เลยบานนี่คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ให้กอดไว้เลยมือนี่
กอดไว้แน่นๆเด้อพี่น้องกอดบ่แน่นอย่าให้มันหลุด
ต้องกอดแน่นๆมันว่าแม่
กอดแน่นๆไว้ เกี่ยวไว้คล้องคอไว้ เห็นว่าคล้องให้เบิ่งอยู่เนี่ย
กอดไว้เลยแม่กาย
กอดหม้
โอเค
อกอดหม้อให้
กอดน้องให้แน่นๆ
กอดหมอ
ไปนี่สิป้าร่ำป้ารวย
วันนี้รวยอีกว่าแม่กายวันนี้รวย
รวยรวยรวยโอ้จนว่ามีเสียง
กอดแน่นแล้วมันบ่ได้กอดแน่นแล้ว
เอาไหม
แน่นแล้วแน่นแล้ว
เอาไหม
รวยรวยรวยงวดหน้า
เฮ้
งวดวันที่ไหนแม่กายงวดวันที่ไหน
เอาเต้นเต้น
งวดวันที่หนึ่ง
เอาเดี๋ยวหันมาทางนี้อีกนะแม่
ลูกสาวว่าเป็นบ้า
ตึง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 ว่ะ
นี่แม่จะเป็นบ้าสิมาเมื่อคืนแม่จะเป็นบ้าบ่
บ้านี่ล่ะบ้าคนได้เงิน
กูเป็นบ้าแล้วว่ากูเป็นคนดีอยู่นี่กูบ้าตัวเดี๋ยวนี้
ป้าถือเลขเอาเนาะแม่เนาะ
เลยก็ว่าจะเป็นบ้ามันเดี๋ยวเรียก
งวดนี้เป็นยังไงแม่
งวดนี้ก็เบิ่งรอเบิ่งกันว่าเราสิมาเขียนให้ตัวใดเราก็สิฟันตรงให้คือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
อันนี้เรามาล้างหมอต่องวด
แม่นเรามาล้างหม้อซื่อๆนี่เราล้างหม้อเราหม้อเราดำนะเรา
แสดงว่าหมอแม่กายว่าได้ล้างจักเกลือ เราเลยมาล้าง
ล้างว่าซั่น
หันก้นมันมาแม่
แล้วล้างอยู่หั่นล้างอยู่ผู้เดียวไว้เบิ่งทางก่อน
มันพ่อล้าง
ขอบคุณค่ะ
พ่อล้างอยู่ดอกมันดำ
ล้างจน
ครึ่งปานนี้บ่ล้างก็จักสิว่าจังได
พี่น้องค่ะ
บ่ลางคนก็ตีใส่029เด้
กับพิจารณา
คืออยู่
เนี่ยพลังคนตีใส่ว่าหั่นนี่ว่า029บ่แม่หมอก็0ว่าซั่น
อืม
เพราะว่าอยู่ในรถว่าหั่นโทรมา
อืมโอ้นั่งเอกนั่งเอก